เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Idiot TV นะก็กลับมาเล่น Ragnarok เต็มตัวแล้วเนาะ ก็ผมเล่นเป็นบิสาย Adoramus ครับเป็นอีกหนึ่งสายที่ยอดฮิตมากๆเลยตอนนี้สำหรับ Ragnarok Online Gravity Thailand <laughs> ไม่รู้เรียกถูกป่ะ ก็วันนี้จะมาบอกว่างบกลางๆอย่างผมเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูของกันก่อนเลย ว่างบกลางๆมีอะไรบ้างก็ของประมาณนี้เนาะเฮ้ยใครอย่าเพิ่งปิดนะว่าแบบมันเฮ้ยของขนาดนี้มันงบกลางยังไงคือผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าของประมาณนี้นะผมจะควรจะเวลสบายทุกที่แล้วเนาะแต่พอมาเก็บเลเวลเองเนี่ยเราเจอปัญหาต่างๆของไอเทมของตัวละครเราก็เลยจะเอามาแชร์กันเป็นความแบบว่าให้เป็นเหมือน guideline แล้วกันเผื่อใครอยากจะลองใส่ของประมาณผมเนี่ยเพราะถ้าใครสังเกตได้ว่าของในตัวผมเนี่ยแทบจะเป็นของขั้นต่ำสุดเท่าที่จะใส่ได้ของเซ็ตหมวกแกะเลยเนาะ ทำไมถึงของขั้นต่ำสุดก็คือถุงมือเวทเนี่ยผมมาใส่แค่ข้างเดียวเพื่อให้มัน combo กับเซตนี้เจาะกายภาพไอเจาะเวท50แล้วก็เจาะอันนี้อีก50ให้เป็น 100% พอดีผมไม่ได้ใส่สองข้างก็คือผมทำให้เงื่อนไขของมันเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขแบบขั้นแรกสุดเลยในการเล่นของใส่หมวกแกะเนาะ ก็ประมาณนี้อย่างคาถาผมก็ใส่แค่ บวก10คอร์สเนี่ยผมก็เลือกแค่แบบคอร์สที่มันเน้นใช้งานแบบสวยบ้างนิดนึงไม่ได้แบบใส่คอร์สราคาแพงอะไรอย่างนั้นเนาะก็เดี๋ยวมาดูของของผมกันแบบไวๆดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับก็เป็นในส่วนของ costume เนี่ยก็เป็นหินบิชอปหมดเลยแล้วก็เป็นคอร์สของ บีเนาะ มีแค่โล่เท่านั้นครับที่บวก10ครับที่เหลือก็ใส่ตามที่แบบเขามีขายแล้วก็มีอันนี้ที่บวก5 2อันเพื่อเอา attack เนาะไม่มีอันไหนมี op เป็นพิเศษเลยมีแค่เสื้อครับผมที่บวก int 3เท่านั้นที่เหลือไม่บวกเลย มาในส่วนของไอเทม Equipment กันก็เป็นหมวกแกะบวก11อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยน่าจะแพงที่สุดในจุดนี้เนาะ เป็นเสื้อ ROF ครับผมบวก11 int 21อันนี้เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ตัวนี้ผมได้มาเพราะความโชคดีครับจริงๆมันได้มาราคาถูกจริงๆผมอยากได้แค่ int 11เนาะแล้วผมไม่ได้อยากใส่ Sweet Nightmare ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับก็ผมอยากใส่เป็น casting ในการ์ดเทมใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า มันเวลลำบากมากเลยครับตอนแรกเดี๋ยวจะมาบอกอธิบายว่าทำไมถึงอยากพูดเลยดีกว่าอยากอธิบายว่า ทำไมถึงต้องใส่ casting คือภาพในฝันตอนแรกนะบีเล่นอโด สบายครับผมมี buff ทุกอย่าง แล้วก็ ฮิวตัวเองก็ได้แต่พอไปเล่นจริงๆแล้วมันไม่ทันครับผมคือด้วย damage ที่เซตนี้ที่ใส่มันยังไม่แรงถึงขนาดที่จะแบบ ปิดมอนได้รวดเร็วขนาดนั้นบางทีเราต้องยืนชนมอนด้วยแล้วทำให้เราต้องแลกเลือดกับมันนะผมเลยคิดว่าใส่ Sting อาจจะช่วยลดตรงนี้ได้โดนตีเบาลงแล้วก็จะได้ฮิวน้อยลงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมีปัญหาเพิ่มอีกแล้วก็คาถา Holy Stick แค่บวก10พอครับ Spell 44เนาะเอาแค่ลดลายพอแล้วก็หนังสือใน gift tournament ครับไม่บวกครับใส่การ์ดกัน กายภาพ 15% เทมอิน ออฟอะไรก็ได้ขอแค่บวก spell เกิน5เนาะแล้วก็ใส่การ์ดในแมเวลิตนะ ปีกดำเอาแค่ spell อะไรก็ได้นะเอาจริงๆนะแต่ของผมเนี่ยได้มา spell 16แล้วก็ใส่การ์ดเพิ่ม M Attack คือเป็นการ์ดคนละขั้วกับบาแรตนะเพราะบาแรตจะบวก ATK เนาะโดยวัดจากค่า Strength อันนี้ก็วัดจากค่า Int แล้วก็เป็นการ์ดม้าหัวขาดในประดับทั้งสองข้างครับในจุดเด่นก็คือถุงมือ แพงที่สุดในประดับเนาะก็จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยผมใส่ในเงื่อนไขที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยไม่ได้แบบเลือกอะไรแบบนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ต่ำมากเนาะแบบต่ำที่สุดเท่าที่จะพอเล่นได้เนาะอย่าง Holy Stick เนี่ยก็แค่บวก10เอง ถุงมือก็ใส่ข้างเดียวโล่ก็ไม่ได้ใส่โล่ก็ตายแล้วก็ที่สำคัญครับผมตรงส่วนตาของผมสองข้างไม่มีปัญญาเพิ่มครับคืออันนี้ผมว่ามัน boost damage จากตรงนี้ด้วยส่วนตากับส่วนปากผมก็เลยใส่ได้แค่เซต EXP นะเพราะว่ามันจะเป็นหูคาดุยหรือม็อบสคาร์ฟหรือไฟปลาหมึกหรืออะไรต่างๆนานาที่มันแพงอะครับมันก็จะ หรือแม้กระทั่งของสายอื่นเนาะอย่างหน้ากากเทนงูแล้วก็แก้มไพ่อะไรอย่างเงี้ยคอหมาส่วนตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่แพงที่สุดเลยแล้วก็มันจริงๆมันมีอะไรที่ทดแทนได้อย่างหนึ่งคือปากปลาทองแต่ผมคิดว่าด้วย ATK มันบวกแค่10แล้วก็ status อีก2เนี่ย มันก็ไม่คุ้มที่เราจะต้องไปใส่เนาะแล้วก็ราคามันก็แพงด้วยแล้วก็ผมมีของเซต EXP อยู่แล้วผมก็เลยไม่เปลี่ยนก็เลยไปใส่เป็นเซต EXP ไปแทนโอเค มาถึงเล่าถึงเรื่องที่คิดว่าเฮ้ยแค่นี้ทำไมมันรู้สึกว่ายังไม่โหดครับผมอย่างแรกเลยก่อนที่ไปเป็น วิดีโอที่ผมไปเก็บแล้วนะ damage เนี่ยมันยังไม่แรงพอครับคือ damage ที่ผมทำได้หลังจากกด buff ฟูๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 200,000 ต่อหนึ่งอโดรามัสหนึ่งครั้งซึ่งมอนหลังๆเนี่ยเราก็ทราบดีกันเนาะว่า มันจะอยู่ที่ 500,000 ขึ้นไปหลังจากเต่าแต่คือจะเป็นพวกดันแมวดันอะไรเงี้ยเรายังสบายอยู่เพราะผมเก็บเลเวลเองตั้งแต่ เลเวล100เลยแต่พอเริ่มเต่าเงี้ยตอนที่ขึ้นไปแรกๆมันก็ไม่ถึง 200,000 หรอกมันก็อยู่ 130,000 140,000 เนี่ยมันก็จะตีเต่าประมาณ4ฮิตพอดี ผมจำได้เลยตีเต่าประมาณ4ฮิตพอดีแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนใส่เอา ROF ออกหรือเอาปีกดำออกได้เอ้าแล้วทำไมต้องเอา ROF ออกเอาปีกดำออกนะครับพี่หลายๆคนจะเห็นได้ว่าไอExcellent Wing อ่ะใช่ป่าวะ <laughs> ผมจำชื่อมันไม่ได้ผมไม่เคยใส่เลยไอที่เมืองเวนรุดอะ ที่มันใส่หิน202อ่ะที่ Re SP ครับที่บีชอบใส่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า skill อโดรามัสเนี่ยมันกิน SP ถึง104เลยนะ104หน่วย มันทำให้เราต้องใส่อันนั้นเพื่อ Re SP หลายๆคนก็ต้องใส่เนาะผมเห็นหลายๆคนก็ใส่เพื่อแบบใช้ skill แล้ว Re SP ทันแต่ข้อเสียของผมก็คือถ้าเกิดเราไปใส่อะครับมันจะต้องถอดไม่ ROF ก็ปีกดำออกแล้ว damage มันหายครับผมทำให้เราต้องตีมอนเนี่ยเพิ่มไปอีก1ฮิตซึ่งสุดท้ายแม่งก็กลายเป็นว่าไม่อาจจะไม่ได้ประหยัดจริงๆก็ได้แล้วทำให้เราเก็บเลเวลช้าลงอีกเปลือง blue gem อีกเนาะแล้วยิ่งไปดันการ์ดเนี่ยก็ใส่ไม่ได้อีกเพราะว่าของเรามันเบาอะดันเต่าด้วยเนี่ยถ้าผมใส่ไม่ได้ตั้งแต่ดันเต่าละเพราะว่าถ้าใส่ปุ๊บ damage หายเยอะครับ ต้องถอดบางชิ้นออก แล้ววิธีการแก้ไขของเซตนี้คืออะไร มันเลยจะทำให้การน่ารำคาญในความเก็บเวล เกิดขึ้นมาครับผม มันต้องใช้ถึง 4 อย่างเป็นตัวช่วยเลยนั่นก็คือ SP Increase ครับผมเพื่อเพิ่ม ค่าฟื้นฟู SP 8%นะ แล้วก็ Mental Potion ครับผม เพราะว่าลดระยะเวลาการใช้ SP ลง 10%แล้วก็เพิ่ม Max SP ด้วย แต่จริงๆเพิ่ม Max SP อาจจะไม่มีผลอะไร แล้วก็ใช้สกิล Max แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เป็นสกิล ของคลาส3เลยอ่ะสำคัญมากครับ สกิลนี้ มันจะใช้ Blue Gem 1เม็ดนะครับ เพื่อเรียก เม็ดน้ำหยดน้ำขึ้นมา พอเรากดใช้เนี่ย คือค่า cost ของมันในการไล่ครับเราเสีย SP 10%แล้ว Blue Gem 1เม็ดแต่ถ้าเกิดเราไล่ไอของที่มันให้กลับมา เราจะได้ SP คืนมา 15%เท่ากับว่าเราได้กำไร 5%เนาะแต่อันที่ เด็ดเนี่ยก็คือจะเพิ่มปริมาณการฟื้นฟู 15%และเพิ่มอัตราการฟื้นฟูอีก 30%ก็คือมันจะทำให้เราฟื้นฟูเร็วขึ้นนั่นเอง แต่ข้อเสียคือมันอยู่แค่ นาทีเดียว มันอยู่แค่นาทีเดียวครับเท่ากับว่าเราต้องกดอย่างถี่เลยแล้ว max เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่แป๊บเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียของสาย ธรรมดาเลย สายงบกลางแบบผม เพราะว่า มันต้องกดแทบตลอดเลย หรือไม่ก็อีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งครับ ก็คือใช้ small mana potion แต่ small mana potion เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ผมมองว่าหาได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันได้จากใบ def ไม่ก็เปิดไข่ใบ def เนี่ย50 บาทได้ 5 อันเลยนะ5อันก็คือ 50 นาที ถือว่าแพงเลยนะครับผมราคาค่อนข้างแพงเลย ก็จบละเรื่องปัญหาที่ผมเจอมาคือเหมือน damage มันยังไม่สุดนะสรุปให้คร่าวๆเลย คือ damage มันยังไม่สุดครับ มันได้แค่200,000เต็มที่นะตอนนี้ก็คือ200,000แล้วก็ก่อนหน้านั้นมันก็อยู่แสนปลายๆเนาะ แล้วก็ เรื่องของ SP เนี่ยเป็นปัญหาหนักเลยเมื่อ damage เราไม่สุดเนี่ยเราไม่สามารถถอดของบางชิ้นออกไปได้ เพื่อที่จะทำให้ SP เรามันพอ ดังนั้นเราก็ต้องทนลำบากไปแล้วการที่จะต้องกดให้ครบ หรือไม่ก็ต้องแบบอาจจะต้องใช้ small mana potion เนาะเพื่อเป็นปัญหาแล้วก็ ปัญหาอื่นๆที่เจอมาเหรอครับผมคิดว่ามันค่อนข้างบางสำหรับตัวผมนะถึงเลือดมัน30,000ก็ตามนะแต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างบางครับ def ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วบวกกับด้วย skill เราก็ใช้ได้แค่ไคลี่อันนี้อาจจะใช้แต่อันนี้บางคนอาจจะแก้ปัญหาได้โดยการใช้แอดซัมเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้โอเค อันนี้ก็ข้ามไปแล้วกัน ส่วนเรื่องของการลงดันมีปัญหาอะไรไหมครับผมดันที่ลงไม่ผ่านเลยก็น่าจะเป็น100ชั้นครับแบบโซโล่เพราะว่ามันมีบอสวากับบอสไฟ ซึ่งบอสไฟเนี่ยมันใช้ Land Protector ได้ ซึ่งอโดรามัสของเราไม่สามารถใช้ใส่มอนที่ยืนอยู่บน land ได้นะครับ ส่วนด้านอื่นๆเซนแลบ โอกัสเฮมธรรมดานะครับ แล้วก็ อะไรอีกว่า ดันกิฟเฟนทัวร์นาเมนต์ดันหนอน Ghost Palace หนอนนี่คือไม่เข้าไปตีบอลนะตีแบบ ดันเคลียร์ธรรมดาก็ผ่านได้หมดเลยไม่มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับอาร์ตบิชอปดันทอยอะไรเงี้ยผ่านได้ครับผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันว่าจะชั่งใจลงหรือเปล่าเพราะแต่ละดันมันก็ ค่อนข้างจะใช้เวลาเนาะส่วนตัวผมก็ลงแค่เซนแลบ ลงดันหนอนบ้างเพราะการ์ดมันเข้าไปได้ลุ้นเยอะเนาะแล้วก็กิฟทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยบีโจอะไรเงี้ยผ่านอยู่แล้วครับ ชิวๆ มาเดี๋ยวตัดภาพไปที่เราเก็บเลเวลกันเลยดีกว่าเนาะ แต่ใครที่จะมาเล่นนะครับตัว key สำคัญเลยผมมองว่าจะเป็นส่วน Shadow ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน Shadow ทั้งหมดเลยไอ้ส่วน costume ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันจะช่วย เพิ่ม damage ของอโดรามัสเนาะ แล้วก็ไอตัวของโดยเฉพาะหินเนี่ยมันจะช่วยลด cooldown อโดรามัสด้วยครับผมอีกหนึ่งวิน่าจะทำให้เราใช้อโดรามัสได้ แบบรัวๆไปเลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากส่วน Shadow อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า <laughs> ขอไปอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือถุงมือเจาะเวทครับผมก็ถ้าเกิดใครคิดจะซื้อหรือจะทำค่อยๆทำบีอโดไปจะเล่นแบบเป็นสายสมุดก็ได้ผมแนะนำนะยังไงก็ต้องมีครับถุงมือเจาะเวทแล้วก็ทางฝั่งของ costume ทั้งหมดอันนี้มันจะทำให้เราเล่นแบบลื่นไหลก็คือถุงมือเจาะเวทมันจะทำให้เราเจาะได้ทุกเผ่าไปที่ไหนก็ตี damage คงที่นะครับแล้วก็ ในส่วนของ costume เนี่ยมันทำให้เราอโดรามัสได้รัวๆเนาะ ในส่วนตัวผมคิดว่าเนี่ยตอนนี้เซตที่ต่ำสุดมันจะไม่ใช่เซต Judgment ละมันจะเป็นเซตที่เล่นสมุดแล้วก็มาเป็นเซตบิวคล้ายๆผมเนี่ยแหละอีกอันหนึ่งที่เป็นงบกลางและอีกอย่างก็เป็นงบสูงที่แบบใส่ของ full damage เลยถุงมือสองข้างใส่ม็อบหรือใส่หูคาดุยแล้วก็ ลูกไฟตกหมึกเนาะเซต Judgment นี่คือไม่ไหวจริงๆนะอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะผมสำหรับ ใครที่จะทำของเล่นบีอโดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเก็บเลเวลจริงๆนะเป็นยังไงเนาะ มา ลองเก็บเวลจริงๆกันเลยครับผม ผมเลือกเก็บเป็นที่การ์ดเทมเนาะเพราะว่าเผื่อมีลุ้นได้ เจ้า Wanderer ด้วย buff ที่กดก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ก็รอบนี้กดเป็น small mana potion ครับเพราะว่า อยู่การ์ดเทมดันจริงๆแม็กมาก็เหมือนกันนะมันต้องโฟกัส ค่อนข้างเยอะครับก็เลยเลือกกดเป็น small mana potion ดีกว่าเพราะเดี๋ยวบางทีเราอาจจะลืมกดไอ้ skill เด้ง mana ลืมกดหินเด้ง mana ไปบ้างนะเพราะด้วยความถี่ของ skill มัน ให้กดทุกนาทีนึงใจร้ายเกิน ด้วยความเป็นบีครับผมนี่ก็ดีเลยครับนี่เจอมอนตีไกล2ตัวก็พูม่า ไม่โดนและ เจอตีใกล้เยอะๆเราก็ safety อุ้ยอย่าผลักกันสิ อย่าผลักออกพูม่าสิ ก็ที่นี่ที่อำนวยความสะดวกให้บิก็คือมันเป็นมอนที่แพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับมี3ตัวเนาะก็มีแก๊งเลดิก แล้วก็มีเจ้าซอมบี้เมื่อกี้นี่แหละเราก็จะจบมันไวหน่อยครับถ้าเป็นตัวอื่นใน damage ก็จะประมาณ 200,000 นี่แล้วก็มีเจ้าวันเดอร์เลอร์เขียวเนี่ยแหละ ที่แบบเป็นทีเด็ดเลยเจอก็ต้องตีนะ เห็นไหม ความสบายของบิชอปก็คือตรงนี้ครับมีทั้ง safety มีทั้งพูม่า เลือกได้ว่าจะกันระยะไกลหรือจะกันระยะใกล้ ก็ของประมาณเซตที่ผมให้ดูไปเนาะ ไม่ค่อยลำบากครับในการมาที่นี่เท่าไหร่ขอแค่ไม่ประมาทก็พอ ก็ไหนๆก็ มาแล้วเนาะมารอแมกมา3กับเขาบ้างดีกว่า ว่า damage DPS จะเป็นประมาณไหน อุ้ยแมกมา3เหมือนของเราจะแรงกว่าเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะยืนไม่ไหวหรือเปล่า อ๋อก็ประมาณเท่ากันครับ DPS แมกมา3ก็ประมาณนี้ แต่กองเมื่อกี้นี้เห็นไหมผมว่ายืนไม่ไหวแน่เลยว่ะ ก็ไหวนะเนี่ยไหวทั้งคู่ครับผมไม่ได้กดยานะเพราะว่าผม เพิ่ง level up มาเดี๋ยวเก็บยาไว้ใช้แบบ กับ ที่อื่นดีกว่ากองเมื่อกี้นี้แบบน่ากลัว อุ้ย มีปลาขวดด้วยหรอ โอ้โหแต่สรุปคือผมว่า เวล ที่กาเทมน่าจะดีกว่านะครับถ้าแมกมาไม่มีตี้นี่เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย เหมือน ของเรามันไม่ได้แบบมีแมงทองเลยทำให้แบบ ยืนไม่ไหวเนาะแต่เรื่องการจบมอนพอๆกันครับผมว่า มอนที่การอาจจะดูเหมือนเลือดเยอะกว่านิดนึงนะผมรู้สึก แต่ damage พอกัน damage พอกันเลยครับ DPS อยู่ที่ฮิตละ 180,000 190,000เนาะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝาก กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็ใครว่างๆก็มาดูผมตอน stream สดได้ครับผม